เอ้ยวันนี้น้ำลง น้ำลงไหลเลยพี่น้อง น้ำลงหวบหวบเลย มีไม้ดัดหลานชายคุณยายทำไม้ดัด นี่จ้ะบอนไซมะพร้าวบอนไซจ้ะ ผักแว่นเป็นวัชพืชแต่ก็ดูสวยงามนะคะ ดูสวย คนคนคนเป็นสร้างนี่ก็หูหนักคือกันจ้ะหูหนักคือกัน เวลาเว้าบางทีคือยังให้กันได้พี่น้องคน คนสูงวัยเว้ากัน ยังยังไม่ได้ แต่งก็เยอะก็สวยแล้วนะคะ ยังไม่ได้แต่งเยอะก็สวยแล้วจ้ะ ลานจ้ะ สำราญนามสกุลอะไรคะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ นี่ก็เขาเรียกว่าเป็นการพูดคุยกับสูงวัยจ้ะ จะให้ดูทรงผม
หัวขาวเบิดแล้ว
จ้ะมาตัดผมให้พี่สาววันนี้มาให้ตัดผมให้พี่สาวจะให้เบิ่งทรงผม ทรงผมก่อนตัดนะจ๊ะ ทรงผมแกะ ชวนชมเนาะ บ้านคุณยายก็จะมีไม้ดัดเยอะจ้ะแซ่บมากน้ำหนักเลย
เป็นภูมิแพ้
จ้ะกิน
กินของบ่ลูกกิน
ก้มค่ะ ก้มนิดนึงค่ะ ก้มก้มอีกก้มอีก ถ้าเจ็บบอกนะคะ คนคนคนเป็นสร้างนี่ก็หูหนักคือกันจ้ะหูหนักคือกัน เวลาเว้าบางทีคือยังให้กันได้พี่น้องคน คนสูงวัยเว้ากัน จะมีส้มจ้ะส้มจี๊ดส้มจี๊ดมีดอกบัว มีสับปะรดสี มีโป๊ยเซียนจิ๋วจ้ะ แล้วก็มีชบาจำมาเนาะ เวลาเราไปตัดผมร้านเราก็ดูดูการซอยการนั่นของเขาแล้วก็เอากลับมาใช้ได้จ้ะ งามจ้ะ นี่จ้ะ นี่เขาเรียก แล้วก็จะกันแต่งทรงให้ ดูสะอาดเรียบร้อยจ้ะ เนาะ ความสบายไว้ก่อนสูงวัยแล้วทำความสะอาดง่ายเนาะ
แม่นะ
จ้ะ อยากพูดอะไรก็พูดค่ะคุณยาย คุณยายอยาก คลิปนี้ก็เป็นคลิปตัดผมให้คุณยายจ้ะ เป็นคลิปตัดผมให้คุณยายนะคะ ก็ถ่ายรูปร่วมกับคุณยายจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะชอบ
เห็นอีต้อยจากเที่ยบ่กิน
ก้มค่ะก้มก้มเยอะๆหน่อย ก้มเยอะๆชื่อ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะคุณยาย
ชื่องอ
ชื่อจริงล่ะ
ชื่อสำราญ
ชื่อสำ นี่จ้ะ มาถึงบ้านพี่สาวแล้ว
กินบ่ซ่ากินเอา
กินได้ก็กินได้ก็พอแล้วแหละไม่ต้องกินแซ่บมากหรอก
เป็นอันนั้น
จะให้ดูทรงผม
หัวขาวเบิดแล้ว
จะมาตัดผมให้พี่สาวมันนี้มาให้ตัดผมให้พี่สาวจะให้เบิ้งทรงผม ทรงผมก่อนตัดนะจ๊ะ ทรงผม ไม่ได้เป็นช่างหรอกแต่ว่ามีศิลปะเนาะ ก็ไม่มาตัด อันตราย งามจ้ะ นี่จ้ะ นี่เขาเรียกที่ยังให้กันจ้ะ แต่ว่าไม่ได้ให้ดอกใส่เสียงดังก่อนก็เคยทำให้แม่จ้ะเคยทำให้แม่ เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะคุณยาย
บ่
ต้นมะเขียบพี่น้องมะเขียบมะเขียบ โอ้นกเจาะแล้วก็มี นกเจาะแล้วก็มี มะเขียบอยู่ งามจ้ะ นี่จ้ะ นี่เขาเรียก มีดไม่ค่อยคม ดีสบายไหมคะอยู่ดีสบายไหม
โอ้ยเจ็บ
อยู่ดีสบายไหมคะ
สบาย
กินข้าวได้ไหม
กินได้แต่กินบ่แซ่บดอก
กินได้ พี่สาวลูกป้าจ้ะ เพิ่นอายุ เอ่อหลักแปดแล้วเนาะหลักแปดแล้ว เพิ่นเป็นสาว ความสบายไว้ก่อนสูงวัยแล้วทำความสะอาดง่ายเนาะ นาง ใบยะนางเยอะเลย โอ้ใบยะนางเยอะมากเลย ก็ปลูกปลูกไว้ดู ตาหางนกยูง ดอกบัวตอนเย็นดอกบัว ไม่บานแล้วดอกบัวจะบานตอนกลางวันนะคะดอกบัวจะบานตอนกลางวันผมก่อนตัด สุที่นี้ไม่ได้เป็นช่างดอกพี่น้องแต่ว่าเป็นคนเขาเรียกว่า เอ่อมีศิลปะในตัว <laughs> มีไม่ได้เห็นกันจ้ะ
เมื่อนั้นเขาก็เอาขนมมาให้กิน
จ้ะ
เมื่อวัน
คุณยายเพิ่นก็หูหูหนักนิดนึงจ้ะหูหนักนิดนึง
คุณยายก็หูหนวก
<laughs> หน่อยนะคะ ก็จะให้ดูทรงผมของคุณยายนะคะทรงผมของคุณยาย นี่จ้ะ คอยดูนะคะว่า บรรยากาศยามมื้อแลง เออน้ำลดลง เขาเรียกว่าอะไรอะไรรักจำน่ะ <laughs> รักจำรักจำมาจ้ะศิลปะในตัวจ้ะผมตัวเองนี่ก็ตัดเองเหมือนกัน เนาะ ก็จะเริ่มตัดจะเริ่มตัดนะคะ เดินผ่านมาเห็นใบยะศิลปะในตัวจ้ะผมตัวเองนี่ก็ตัดเองเหมือนกัน เนาะ ก็จะเริ่มตัดจะเริ่มตัดนะคะ ยังยังไม่ได้ แต่งก็เยอะก็สวยแล้วนะคะยังไม่ได้แต่งเยอะก็สวยแล้วจ้ะ แซ่บมากน้ำหนักเลยจ้ะกิน
เป็นภูมิแพ้ กินของบ่ลูกกิน
ก้มค่ะก้มนิดนึงค่ะก้มก้มอีกก้มอีก ลานจ้ะ สำราญนามสกุลอะไรคะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ นี่ก็เขาเรียกว่าเป็นการพูดคุยกับสูงวัยจ้ะสะอาดจ้ะพอได้สะอาดเกลี้ยงเกลาเนาะ สูงวัยแล้วดูแลไม่ไปเห็นกันจ้ะ
เมื่อนั้นเขาก็เอาขนมมาให้กิน
จ้ะ
เมื่อวัน
ก็มา มาถึงบ้านพี่สาวแล้วเนาะมาถึงบ้านพี่สาวแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่สาว ริมถนน <laughs> พาชมพาชม ต้นตะขบนั้นใหญ่เกินแล้วเนี่ยถูกสายไฟเนี่ยทำไม อุปกรณ์ในมือ หวีจ้ะ หวีผมแว่นตาแล้วก็ มีดโกนกรรไกร มาเล็มด้วยกรรไกรจ้ะ สวยไม่งามไม่เป็นไรเอาความสบายไว้ก่อน สำราญจ้ะ สำราญนามสกุลอะไรคะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ นี่ก็เขาเรียกว่าเป็นการพูดคุยกับสูงวัยจ้ะ คนคนคนเป็นสร้างนี่ก็หูหนักคือกันจ้ะหูหนักคือกัน เวลาเว่าบางทีคือยังให้กันได้พี่น้องคน คนสูงวัยเว้ากัน เขาเรียกว่าอะไรอะไรรักจำน่ะ <laughs> รักจำรักจำมาจ้ะแกะ ชวนชมเนาะ บ้านคุณยายก็จะมีไม้ดัดเยอะจ้ะ
แม่นะ
จ้ะ อยากพูดอะไรก็พูดค่ะคุณยาย คุณยายอยากผู้สูงวัยเราก็จะถามใกล้ๆ เออซื้อหยัง <laughs> นี่ถามใกล้ขนาดนี้ยังไม่ได้ยินเลยจ้ะ ซื้อหยัง ไปตัดผมให้พี่สาวจ้ะไปกันเลย